มาครับผมโฉมหน้าหล่อเข้ามาอีกแล้วนะครับบอกเลยเข้าใหม่สดร้อนๆนะครับสภาพอย่างสวยคัดเกรดคุณภาพได้ปี 2019 จดทะเบียนปี 20 นะใครนะครับผมที่กำลังมองหายกสูงนะครับสภาพดีๆแบบนี้อยู่นะครับผมไม่ควรพลาดคลิปนี้เป็นอย่างยิ่ง ไปดูคลิปเต็มกันได้เลย สวัสดีครับกลับมาเจอที่บริษัทเพชรยนต์อีกแล้วนะครับผมด้านหน้า backdrop ด้านหน้าของเราเลยนะครับวันนี้นะครับมีรถเข้าใหม่สภาพสวยลูกค้าคัดเกรดให้อีกแล้วนะครับผมใครที่เพิ่งเข้ามารับชมช่องเพชรยนต์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราด้วยนะครับผมวันนี้รถเข้าใหม่นะครับเพิ่งเข้ามาเมื่อวานช่วงเย็นเท่านั้นนะรีบเอามารีวิวให้ลูกค้ารับชมกันก่อนเลย สีเหลี่ยมมุมคมสวยทั้งคันนะครับแทบไม่ได้ทำสปาเลยนะ อันนี้ล้างรอบเดียวจบจริงๆนะครับใครสนใจใครอยากได้นะครับผมต้องดูคลิปนี้ให้จบนะ ตัดสินใจได้แน่นอนนะครับคันนี้เป็น Toyota r e v o นะครับ Prerunner ยกสูง 2.4 ตัว E ราคาดีๆ ลูกค้าคันนี้ 499,000 บาทเท่านั้นได้โฉมปี 2019 จดทะเบียนปี 20 นะ เอาไปใช้ช่วงปีใหม่กันได้เลยนะครับ ซื้อวันนี้นะครับผมจัดวันนี้รับรถวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้าไปเลย บอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะครับ คันนี้นี่สวยกริบนะครับ ไฟหน้าใสๆนะครับกรอบโคมใหม่กิ๊กลูกค้า ไม่มีริ้วไม่มีรอยให้เห็นนะครับผมบอกเลยว่าอย่างสวยนะครับลูกค้ารอทำสปาล้างขัดเคลือบนะ ไม่แพ้ป้ายแดงแน่นอน กระจังด้านหน้าช่องลมทุกอย่างใหม่หมดลูกค้าไฟตัดหมอกคู่หน้า พร้อมกรอบโครเมียมนะและสีดำ piano black ตกแต่งอย่างหล่อนะครับลูกค้าสภาพอย่างดีตะเข็บด้านข้างไม่มีแตกไม่มีหักคราบหลงคราบเหลืองไม่มีล้อแม็กสวยลูกค้าได้ขอบ 17 สภาพอย่างกริบสภาพอย่างใหม่นะตัวยางปี 23 เอาไปใช้งานกันต่ออีกสัก 4-5 ปียังชิลอยู่เลยลูกค้านี่อย่างสวยนะครับ ในส่วนของตัวโช้คนะครับเบ้าโช้คทุกอย่างใหม่กิ๊กลูกค้าสนิมไม่มีเกาะให้เห็นนะ ตามสีจากโรงงานไปครบๆนะครับตาโลโก้ Hilux นะเด่นชัดสภาพอย่างดี กระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวแบบครบๆลูกค้า ฟิล์มนะครับผมบอกเลยว่าสวยกริบนะครับได้เป็นของรามิน่าแบบแท้ๆนะครับผมโอ้โหหล่อของจริงนะหัวนงหัวน็อตไม่แกะไม่ขายลูกค้าไม่ว่าจะแผงประตูฝั่งซ้ายฝั่งขวา ด้านหน้าด้านหลังนี่ใหม่กิ๊กแบบทั้งคันจริงๆคันนี้ถือว่าเอามานะ ไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยนะครับผมล้างขัดเคลือบสีสักรอบนี้ผมบอกเลยว่าวางขายได้แล้วนะ สภาพอย่างใหม่สภาพอย่างสวยลูกค้าลงเบาะหนังให้แล้วเรียบร้อยนะ ถือว่าคุ้มค่าแบบสุดๆลูกค้า แผงประตูนะครับผมไม่ว่าจะด้านหน้าหรือด้านหลังเสา A เสา B สวยกริบนะครับเมคองเมคอาร์ตคมคมกลมกลมตึงๆนะคันนี้ถือว่าสภาพดีโป่งล้อซุ้มล้อลักยุงลักยิ้มไม่มีนะ สติกเกอร์ Prerunner ไปแบบครบๆนะครับผมไฟท้ายไม่มีรอยแตกไม่มีรอยหักคราบหลงคราบเหลืองไม่มีลูกค้ากันชนด้านหลังรอยเคาะรอยบุบไม่มีนะครับผมพร้อมเซ็นเซอร์จัดให้อีก 2 จุดนะ อันนี้แท้เดิมมาจากโรงงานเลย ตาโลโก้โตโยต้านะครับ Hilux ตัวองค์ตัว E รีวงรีโวมาแบบครบๆลูกค้า สภาพอย่างสวยนะครับสำหรับตัวแม็กไรเนอร์นะ งานดีแบบสุดๆลูกค้านี่สภาพอย่างสวยนะครับคัดเกรดคุณภาพให้แบบของจริงนะคันนี้นะหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะครับผมสภาพสวยลูกค้าแผงด้านหลังทุกอย่างใหม่หมดนะสำหรับในส่วนของตัว Carry Boy นะลูกค้าชอบไม่ชอบนะครับบอกกันนะเอาออกให้ได้นะครับพร้อมเก็บงานให้แบบฟรีๆนะครับผมนี่ตะเข็บด้านหลังนะใหม่หมดลูกค้ามีแค่ริ้วรอยตามการใช้งานเล็กน้อยเท่านั้นไม่มีผลต่อการใช้งานในระยะยาวแน่นอนนะของเราเน้นนะครับผมโครงสร้างเดิมนะครับผมรถชนหนักจมน้ำน้ำท่วมนะไม่มีมาขายลูกค้าแน่นอนนะครับเล่มชำรุดสูญหายก็เช่นกันนะครับเน้นรถสวยคัดเกรด A เท่านั้นนะครับลูกค้าสติ๊กเกอร์นะครับผม Prerunner ไปแบบครบๆนะครับผมล้อมงล้อแม็กทุกอย่างนะบอกเลยว่าใหม่กิ๊กแบบทั้งคันจริงๆดูในส่วนของตัวคัสซีเลขถังกันนิดนึงนะครับผมบอกเลยว่าสวยกริบนะครับนี่ไปครบๆนะสนิมไม่มีเกาะลูกค้ายางอะหลงยางอะไหล่มีไปแบบครบเครื่องหมดเลย สภาพอย่างสวยคัดเกรดคุณภาพนะครับผมกระจกทุกบานนะครับปั๊มตาโตต้ามาแบบครบๆนะครับผมนี่สวยมากนะ คันนี้งานดีของจริงเบาะแน่นเบาะตึงนะครับผมตัวนี้เนียนสวยสนิทจริงๆนะ นี่น่านั่งแบบสุดๆแล้วลูกค้าบอกเลยสภาพดีจริงนะน็อตเนิร์ดไม่มีแกะไม่มีไขนะครับผมฝ้าด้านบนรอยยันรอยเจิมไม่มีนะนี่สภาพอย่างดีเลยลูกค้าน่าจัดมากๆนะครับใครสนใจตามหานะครับ4ประตูยกสูงนะ สีบรอนซ์เงินดูแลรักษาง่ายๆแบบนี้นะครับรีบจับรีบจองกันด่วนๆลูกค้าที่เบอร์ด้านล่างนะครับผมบอกเลยว่าช้านี่อดแน่นอนนะครับคันนี้ต้องจองให้ทันเท่านั้นนะนี่กุญแจนะ นะครับนี่นะครับผมมีกุญแจด้วยนะครับเป็นไปได้ยังไงนะโอ้โหนะ นี่นะครับมีกุญแจ smart key นะครับผม อย่างสวยลูกค้าเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทให้ลูกค้ารับชมกันนิดนึงนะสำหรับตัวแสงสีเสียงนะครับผมพวงมาลัย multifunction นะครับหุ้มหนังเรียบร้อยสวยๆนะ นี่นะครับหุ้มหนังเรียบร้อยสวยๆนะเลขไมล์วิ่งไปเพียง 11,000 กิโลเท่านั้นนะโอ้โห 110,000 กิโลนะครับโทษทีนี่ 110,000 กิโลนะครับก็สามารถนะครับที่จะวัดอุณหภูมินะครับผมหรือว่าระยะทางในการที่ใช้นะครับว่าใช้ได้อีกกี่กิโลกี่นาทีนี่บอกหมดเลยนะถือว่า REVO นี่ option มาครบจริงๆนะแล้วก็เครื่องเล่นนะครับผมเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับแล้วก็ FM AM เล่นได้หมดนะ นี่ Airbag นะครับผมแจ้งเตือนไฟนะครับว่าใช้งานอยู่ไหมนะครับผมถ้าไฟดับยังไงต้องรีบเข้าศูนย์เท่านั้นนะแล้วก็ cool box นะครับผมกล่องเก็บความเย็นในรถนะมีไปครบๆลูกค้าบอกเลยว่าของดีนะครับคันนี้หัวกงหัวเกียร์ใสๆใหม่ๆนะครับ Eco Mode Power Mode มีไปครบๆนะครับสำหรับตัว 2.4e ออปชั่นที่ควรจะมีมาครบๆเรียบร้อยนะในส่วนของตัวกล้องถอยนะครับคมชัดลูกค้าเนี่ยเห็นไหม ชัดแจ๋วเลยทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับผมน่าใช้แบบมาก ๆเลยนะครับคันนี้ได้ออปชันไปครบๆหมดแล้วนะโอ้โหเอาไปใช้กันคุ้มๆได้เลยนะครับสำหรับตัวภายในและภายนอกนี่บอกเลยว่ากริบบอกเลยว่าใหม่นะ งานยาวๆนะครับ ใช้งานยาวๆนะ อย่างคุ้มลูกค้าสำหรับตัวโฉมหน้าหล่อนะครับ เป็นโฉมที่ขายดีที่สุดนะครับสำหรับ Toyota Revo นะฮะในยุคหนึ่งเลยนะครับ ก็ถือว่ายังเป็นที่สนใจยังเป็นที่ชอบชื่นชอบนะครับของลูกค้าหลาย ๆ ท่านที่ชอบเป็นพวกกระบะเนาะก็ถือว่าคันนี้มีมาให้เรียบร้อยนะครับ ถือว่าราคาย่อมเยาสุด ๆ แล้วลูกค้า จับจองกันด่วนได้เลยนะครับสำหรับเครื่องยนต์นะครับ 2.4 GD Asian Boost Super Power นะครับ แรงบิดสูงในรอบต่ำ 150 แรงม้าที่ประหยัดน้ำมันและขุมกำลังที่แบบว่าเหลือๆนะสำหรับการออกตัวนี่ค่อนข้างแจ๋วเลยลูกค้า ซึ่งในเครื่องยนต์ดีเซลด้วยกันนะผมยังเชื่อว่า Revo สู้ได้หมดนะครับสำหรับการออกตัวนะ ค่อนข้างแจ่มเลยลูกค้า ในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะครับสวยงามลูกค้า แกะไขไม่มีนะครับน้ำมันเครื่องไม่มีไหลไม่มีเยิ้มนะน็อตเนิร์ดนะครับเนียนสวยสนิทคมกริบแบบทุกน็อตกันไปเลยนะนี่สภาพดีนะครับ ABS มีไปครบๆลูกค้าสภาพสวยนะครับแต้มสีจากโรงงานครบเครื่องหมดเลยนี่เห็นไหมหม้อลมบ่งหม้อลมเบรกนะครับสวยเนียนสนิทหัวนุ้งหัวน็อตแกะไขไม่มีนะ ปั๊มตาโตโยต้าไปแบบครบๆนะครับผมโอ้โหนะ หล่อมากๆ คุ้มมากๆนะครับผมคานเบ้าไฟหน้านะครับผมคานกลางสวยกริบลูกค้า RL มาครบๆนะครับหมุดหมดทุกอย่างอยู่แบบครบๆหมดเลย สภาพอย่างสวยนะครับ คัดคุณภาพของจริงนะดูดิคานเบ้าไฟหน้าซ้ายขวาสวยกริบนะครับแบตเตอรี่ลูกใหญ่ไฟเหลือๆหัวนงหัวน็อตคมๆสภาพอย่างดี หัวกะโหลกเคาะบุบไม่มีลูกค้าแผ่นเพจสติกเกอร์นะครับติดจากโรงงานไปแบบครบๆนะครับผมสุดจะคุ้มนะครับ หัวนงหัวน็อตนะครับซ้ายขวาเห็นไหมใหม่กิ๊กนะครับลูกค้าสำหรับตัวฝากระโปรงนะค่อนข้างกริบเลยนะครับนี่รอยซีลนะครับแท้เดิมโรงงานทั้งหมดนะครับผม เป็นไงเมคอาร์ตนะครับนี่สวยๆนะนี่ซีลเซิร์นนะครับจิกๆนี่แบบคืนตัวอย่างดีนะครับ บอกเลยว่าเดิมแท้จากโรงงานทั้งหมดแบบของจริงนะในส่วนตัวฟูกด้านบนฝากระโปรงนะครับอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์หมดทุกอย่างนะไม่มีแกะไม่มีลอกไม่มีหลุดไปไหนนะสภาพเดิมแท้สวยกริบนะครับจากโรงงานแน่นอนใครสนใจนะครับเจ้าโตโยต้ารีโวยกสูง 4 ประตูเกียร์ออโต้คันนี้นะครับรีบติดต่อเบอร์ด้านล่างด่วนๆนะช้านี่อดแน่นอนนะครับบอกเลยว่าอย่างคุ้มลูกค้าจองให้ทันก็พอ ขออนุญาตย้ำรุ่นอีกรอบนะครับ 2.4 ตัว E ลูกค้าเกียร์ออโต้นะครับปี 2019 จดทะเบียนปี 20 นะ ราคาคุ้มๆลูกค้า 499,000 บาทเท่านั้น เลขไมล์แสนต้นนะ ถือว่าคุ้มต่อการใช้งานมากๆนะครับ ใครสนใจนะครับผมก็สามารถนะครับผม inbox เข้ามาได้เนาะหรือว่าอยากดูรูปเพิ่มเติมยังไงนะครับ ติดต่อแอดมินเราได้เลยจากเบอร์ด้านล่างนี้นะสำหรับคลิปนี้หลังต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปแน่นอนลูกค้าสำหรับคลิปนี้ ขอบพระคุณมากๆครับ